เราก็จะพาไปไหว้สักการะพระอาจารย์ธรรมโชตินะคะ แล้วเราจะเข้าไปด้านในกันค่ะ ได้ค่ะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนอยากจะหาบก็โอเคนะคะ หาบแล้วมันช่วยเติมบุญนะคะ มันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงก็คงไม่มีคนเยอะขนาดนี้นะคะ สังเกตได้จากตรงนี้นะคะ ช่วยหาบนะคะ แต่ว่ารอให้พี่ๆทุกคนมาหาบกันก่อน หรือว่าให้นี่หาบนำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้หาบนำให้ก่อนแล้วพี่ๆก็หาบตามกันก็ได้
ทุกคนครับนี่เมืองพาทุกคนมาหาบน้ำที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆมากๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ลองมาใช้วิธีนี้ในการที่ว่าเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นการภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับทุกคนนะ เนี่ยเหรอ สาธุขอให้ลูกรวยๆเฮงๆปังๆเงินเข้าเยอะๆเงินเข้าเยอะๆรวยๆเฮงๆ
มาถ่ายดิ
ทางนี้
หน้าเลย
เฮ้ย ระเบิด